คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เคยไปต่างประเทศแล้วเห็นกระจกสีสวยๆอยากจะมีไว้ที่บ้านตัวเองบ้างนะคะวันนี้ร้านพันธมิตรมีร้านมาแนะนำกันนะคะที่นี่เนี่ยเขาสามารถทำได้หลายแบบเลยทีเดียวหรือว่าใครอยากจะมีรูปของตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่กระจกหน้าบ้านเขาก็ทำได้ด้วยนะคะกับที่นี่ค่ะ White Glass นั่นเองเดี๋ยวยังไงเนี่ยไปข้างในกันเลยค่ะ
ผลงานกระจกสวยๆเหล่านี้บอกตรงๆว่าเสียดายค่ะ ไม่กล้าเอามาใช้ เพราะมันเทียบเท่ากับงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญทุกแบบทุกลายเป็นงานของพี่น้องพันธมิตร ใครอยากได้ไปตกแต่งที่บ้าน เตรียมปากกาจดเบอร์ท้ายรายการได้เลยค่ะ
ติดตามข่าวสารมาตลอด
ค่ะ
ครับ
ติดตามมาทางเคเบิล ติดตามทางโทรทัศน์หนังสือพิมพ์หรือยังไงคะ
ทุกสื่อเลย
ทุกสื่อเลย
ดูจากสื่อต่างๆแล้วก็ไปร่วมชุมนุม
อือหือ แล้วตอนนั้นนึกยังไงถึงไปร่วมชุมนุมด้วยอะคะ
อ๋อ ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ คือคุณโยเซฟนี่สนใจเรื่องการเมืองอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ปกติไม่สนใจเลยไม่ชอบด้วย
อ้าวแล้วยังไงถึงมาสนใจ
แต่เรื่องนี้สำคัญมาก
สำคัญเพราะคิดว่า
เพราะว่าเห็นว่า มีการฆ่ากันตายหลายร้อยศพ
อืม
มุสลิมภาคใต้
คือจุดนี้ทำให้คุณโยเซฟสนใจ
ใช่ ใช่
แล้วก็อยากจะไปร่วมชุมนุมด้วย
ใช่เพราะว่าเห็นว่ามุสลิมภาคใต้โดนฆ่าตายไปโดยที่ไม่จำต้องฆ่าแต่เขาก็ฆ่าตาย
อืม
คุณพี่เขาทำธุรกิจหลายอย่างค่ะ แต่เราขอโฟกัสไปที่งานกระจกงามๆเหล่านี้เท่านั้น ซึ่งคุณพี่เขาทุ่มทุนส่งคนใกล้ชิดไปร่ำเรียนเทคนิคการทำกันที่ต่างประเทศเลยนะคะ ผลงานที่ได้จึงสวยงามทนทาน และราคาก็ไม่สูงจนเกินไป ส่วนใครที่มีแบบในหัวอยู่แล้วก็สั่งทำกันได้ค่ะ
กระจกนี้เนี่ยคือเป็นกระจกทำสี
เป็น stained glass ฮะ
ทำลายหรือเป็นยังไง
stained glass
ค่ะ
เป็นกระจกสีแล้วก็มี ส่วนใหญ่เป็น stained glass มากกว่า
ค่ะ
ไปเที่ยวที่ต่างประเทศแล้วเห็นว่ามันสวยดีแล้วก็กลับมาก็อยากจะมาซื้อในเมืองไทยแล้วเห็นว่ามันแพงมาก
ค่ะ ค่ะ เราก็ทำซะเอง
ก็เลย ไม่เราก็เลยเช็คต้นทุนที่เมืองนอกว่ามันแพงหรือถูกปรากฏว่าถูกมากก็ส่งน้องไปเรียน
เรียนที่นู่น
ที่อังกฤษ แล้วเรียนหลายประเทศครับไปเรียนหลายประเทศ
ค่ะ เรื่องการทำโดยเฉพาะเนี่ยเหรอ
ครับผมกระจกพวกนี้ต้อง import มาเป็น คือเนื่องจากเรามีเรือเดินสมุทรเองก็เลยทำให้ไม่มีต้นทุนในการขนส่ง
อ๋อมันก็คือ support ซึ่งกันและกันเองและอย่างลายพวกนี้เนี่ย
ใช่
คุณผู้ชมสามารถออกแบบใหม่ๆได้ไหมคะ
ได้ครับลวดลายในธนบัตรทั้งใบเนี่ย
อ่าฮะ
ให้เราทำออกมาเราก็ทำออกมาได้
โอ้อยากมีกระจกเงินติดอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้เป็นรูปแบงค์พันได้เลย
ได้ ได้เลยคิดเป็นตารางฟุต
อะไรยังไง ตารางฟุตละประมาณเท่าไหร่คะ
เฉลี่ย 3,500 ขึ้นไป
3,500ขึ้นไป
ต่อตารางฟุต
ต่อตารางฟุตอ๋ออย่างสมมุติอันนี้เนี่ยคือเรามีประตู
ส่วนมากแล้ว ลูกค้าจะมีประตูอยู่แล้วแล้วก็ให้เรา
อือฮึ
ไปวัด
อ๋อ
แล้วเรากระจกไปใส่
บานละเท่าไหร่อะคะ
ก็ประมาณ 20,000
20,000ต่อบาน
ต่อบาน
อ๋ออยาก
คือบ้านใหญ่ๆหลังหนึ่งบางครั้งเรารับอยู่หลายล้านบาท
ค่ะ อืมโอ้ก็คือทั้งหลังเลย
ทั้งหลังเลยหลายล้านบาท
โอ้ แต่ก็จริงนะคะเพราะว่ามันจะมีห้องนั้นห้องนี้เพราะว่ากระจกของคุณโยเซฟเนี่ย
เนี่ยแบบ หลังนี้ก็รับมาหลายล้านเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยหลังนี้
คือเราสามารถทำ
นี่คือที่เราไปออกงานในงานสถาปนิกทุกปีทุกปีงานสถาปนิกเราจะไปออกงานเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ โอ้คือตรงนี้ก็สวยนะคะเนี่ย
ครับ
คือเราทำได้ตั้งแต่เป็นบานประตูทำเป็นโดม แบบนี้ก็ได้
ครับ
แล้วก็ทำเป็นฉากกั้นธรรมดาสวยๆคือตรงไหนที่เป็นกระจกเนี่ยคุณโยเซฟทำได้หมด
ทำได้หมดเลยทำได้หมดเลย ตัวนี้ปะลงไปบน ปูนซีเมนต์
อ๋อ
เป็นโต๊ะปูนซีเมนต์
โต๊ะของเราปูนของเราปะคะไว้คลาวปะคะ
ไว้คาวเหมือนกัน
อ๋อป้องกันการแตก อันนี้เนี่ยคือทุกธุรกิจเอามารวมกันได้หมดเลย
ครับผมใช่ครับ
ผสมผสานโอ้ยเอาเป็นว่าก็คือกระจกเนี้ยสามารถสร้างสรรค์ได้ทุกแบบใครอยากจะมีหน้าตัวเองอยู่ที่บานประตูต้อนรับแขกอันนี้ก็ทำได้
ครับผม
นะคะอยากมีรูปธนบัตรติดหน้าบ้านอะไรก็ได้
ทำได้หมด
ทำได้หมดทุกอย่างนะคะให้คุณโยเซฟช่วยรังสรรค์ให้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่พูดคุยกับเราอย่าลืมนะคะพี่น้องพันธมิตรท่านนึกถึงกระจกลายสวยๆนะคะต้องที่นี่ค่ะ White Glass นะคะวันนี้ร้านพันธมิตรลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ